สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์ Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปวิดีโอหรือคลิปเรียวก็สามารถเพิ่มคอมเมนต์ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ ขีด จี เอช นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ KMM นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ หากใครนี้นะครับ ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ผ่านทาง Gmail ก็ได้เช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆติ๊กถูกสองด้านล่างนี้นะครับ เพื่อมีการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีบริการอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ที่ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีบริการอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ หลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ช่องทางการเติมเงินของทางเว็บไซต์ก็มีให้เราเลือกถึงหกช่องทางด้วยกันนะครับ ก็ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเพิ่มคอมเมนต์กันนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ ให้เรามาเลือกที่หมวดหมู่นะครับ ให้เราเลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์นะครับ อ่านี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนบริการนะครับ ก็เลือกเป็นคอมเมนต์ทั่วโลกได้นะครับ หากต้องการเป็นคนไทยก็สามารถเลือกเป็นอันที่สองได้นะครับ จากนั้นนะครับก็อ่านรายละเอียดครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์ที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอรูปภาพ ก็ได้เช่นกันนะครับ คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ว่าเปิดสาธารณะไว้หรือยังหากยังจะไม่สามารถเพิ่มคอมเมนต์ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ให้เราโพสต์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์นะครับ อ่าพอเราใส่คอมเมนต์ไปแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการคำนวณนะครับ ว่าเราใส่ไปทั้งหมดกี่คอมเมนต์นะครับ ตอนนี้ก็เป็น สิบสอง คอมเมนต์นะครับ ราคาก็จะแสดงอยู่ด้านล่างนี้นะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ เราจะมีรหัสคำสั่งซื้อไปมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอย ตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆต้องการดูสถานะของออเดอร์เรานะครับ ก็สามารถคลิกดูได้จากตรงนี้นะครับ ก็จะมีแสดงบอกนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะครับ หากเพื่อนๆทำการปิดไปแล้ว หรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังด้านหลังนี้นะครับ อ่าตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น บี ที ซี อี ที เอช บี ซี เอช แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีคำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่ง ส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ผ่านไปไม่ถึง สองสาม นาทีนะครับ คอมเมนต์ตามที่เราได้ อ่าสั่งซื้อไปก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ครบแล้วนะ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ ก็หากเพื่อนๆสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ